New construction options.
มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่
Building.
channel pps Studio ครับ อยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับ
Construction complete. Building.
map Oil แบบ
New construction options.
หก คนนะฮะ เล่นกันแบบ เอฟ เอฟ เอ ครับผม
Construction complete. Building. Unit ready.
มาลุยกันเลย
Building. Construction complete.
ลุยกันเลย ลุยกัน เล
Unit ready.
ย
Construction complete.
ยึดปั๊มก่อนนะคุณผู้ชม
Unit ready.
map Oil เราต้องยึดปั๊มนะฮะ
Building. Construction complete.
ยึดปั๊มเสร็จแล้วเราก็เปิด
Building.
map ครับผม
Unit ready. Building. Building captured.
Guardian นี้ย้ายมานี่หน่อย
Construction complete.
เวลาเขาบุกมาเขาชอบวิ่งฝ่าไปข้างหลังเวลาต้องมาขวางทางไว้หน่อยฮะคุณผู้ชม
New construction options. Construction complete. Unit ready.
คือ
Ore miner under attack.
ขยับนิดนึง
Building. Unit ready.
เอฟ วี แล้วก็กิตลี่ครับโอ้แจ๋ว
New construction options. Unit ready.
แจ๋วเลยเปิด map ได้ เปิด map ได้ก็ง่ายเลย
New construction options.
เดี๋ยวโดนจ้องสบายแน่แก
Building.
จะโดน แน่
Ore miner under attack. Construction complete. Unit ready.
Battle Lab แล้วก็ spy เลยครับ
Building. Training.
คนว้าแล้วก็คนบินนะฮะ
Unit ready. Construction complete.
แล้วก็รถต้นไม้มาด้วยครับ การโดนสวนครับ
Low power. New construction options.
ปั๊ม
Unit ready. Unit promoted.
โอ้โหแจ๋วได้ยศด้วย แก๊ปเลยครับ
Unit ready. Building.
โอ้ Guardian ได้ เก็บบ้างเหรอเฮ้ย
Unit ready.
Guardian เก็บบ้างเหรอเพื่อน
Construction complete. New rally point established.
นี่ ปิดบังความชั่วร้ายเอาไว้
Unit ready.
ปั๊มเราวางห่างๆหน่อยไหม ไม่ได้ เอ้า เหมือนกล่องมาเกิดอีกเว
Cannot deploy here.
เลย
Unit ready.
ลงรถมาแล้วก็เปิดแมปไว้
Building.
ฮะ
Unit speed upgraded.
ได้ยินเสียงชาเขียวป่ะเมื่อ กี้
Unit ready.
เก็บกล่องก่อนช่างมันไม่ต้องไป สนใจอะ
Unit ready. Construction complete.
มันไม่ได้อยู่ใกล้บ้านเราฮะ
Unit ready.
ได้ยินจากทางขวานะ
Low power. Unit ready.
ลงรถเพิ่ม
Building.
ไหนวะ ฟิว
Construction complete.
มาหมอนี่น่าจะง่ายกว่า
Unit ready.
ลงรถ ลงรถ
Unit ready.
นี่เป็นสองครับ ไปครับ นี่มารออีกครับชุดหนึ่งฮะ เดี๋ยวจะเอาฐานคนด้วยคุณผู้ชม
Unit ready.
มานี่
Unit ready.
มานี่น้องสองไปครับ มาฮะ มาฮะ จูดมา เลยฮะ
Unit ready.
จูดมาเลยฮะ จูดมาฮะ
Unit lost.
ลง ลง สิ เออเออ
Unit ready.
ไปเข้าไปทะแลบนู่น
Building infiltrated.
อ่า แจ๋วเป็นไงล่ะ
Unit ready.
เป็นไงล่ะ
Unit promoted.
ฐานคนก็เรียบร้อย เป็น ไงล่ะ
Unit lost.
เก็บ ฐานมึงล่ะ
Unit ready.
อ่า
Unit lost.
กินหมูอ่ะอันนี้
New technology acquired. Unit promoted.
กินหมู กินหมู
Unit lost.
โอ้โห ฐานแม่ไม่ แตกว่ะ
Unit ready.
คุณผู้ชม
Building infiltrated.
ฐานแม่มันยังรอดอะ
Unit ready. Unit lost.
ลงรถ แล้วก็ลงรถอีก
Building.
ซึมมาเรื่อยๆครับ
Unit ready.
นูบ สีแดงด่านูบอ่ะ คืออะไรวะ คือ อะไรฮะ ด่าเขาทำไมฮะ
Construction complete.
นี่ฮะถามมาไปยู <laughs> ยูนูบเหรอ เออ อะไรของเขาอะ ไม่ต้องไปใส่ใจอะคุณผู้ชม อย่าไปสนใจครับ นี่ขยับไปข้างหน้าหน่อยฮะ อย่ายืนเกะกะ แล้วก็ ปั๊มมาอีก ฐานคนไปเกิดตรงนั้น เอาซิลมาคุ้มกันปั๊มหน่อยฮะ แล้วก็คนบินนะฮะ ก็ฐานไฟฮะ จัดไปฮะ จัดไปฮะ ไฟฟ้าฮะ เก็บ โอ้โห ได้กล้าม พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง คุณผู้ชมตอนนี้ผมมีเพจ Facebook กับมี TikTok แล้วนะฮะ คุณผู้ชมท่านใดสะดวกก็ฝากรบกวนกดติดตามให้หน่อยนะครับ Facebook กับ TikTok นะ ลิงก์อยู่ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะ ลิงก์ฮะ ลิงก์ ลิ้นอะไรล่ะ โถ่ลิ้นพันนะคุณผู้ชม ลิงก์อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะคุณผู้ชม ฝากกดติดตามกันด้วย ในในเพจ Facebook นี่ สำคัญนะครับ บางทีมีข่าวสารอะไรที่แบบว่า ผมไม่สามารถโพสต์ผ่าน ทางนี้ได้เนี่ย ผมจะเอาไปลงในเพจนะฮะ ไว้แจ้งข่าวด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ตอนนี้มีคลิปสั้นไปลงนะ ผมทำช็อตไปลงทั้งสามแพลตฟอร์มเลยนะ หารายได้เสริมฮะ จะได้ไม่พอใช้ครับ รบกวนนะ ไม่กี่คลิกของท่านนะ เป็นกำลังใจให้ผมได้ฮะ ฝากกดติดตามนะฮะ มา ผมออก เอ็ม ซี วี มา ผมจะได้แบบเพิ่มความเร็วในการสร้างมากขึ้นนะคุณผู้ชม สร้างเร็วยิ่งได้เปรียบนะฮะ ยิ่งไวยิ่งได้เปรียบครับผม โอ้ เสียงของธัญญา
Unit ready. Construction complete. Cannot deploy here. Unit ready. Unit ready.
โอเค โทรศัพท์เข้าเมื่อกี้ผมปิดไมค์นะฮะคุณผู้ชม มาต่อกัน มาต่อกันเลยไอ้น้อง อันนี้มานี่สิ ตรงนี้เดี๋ยวเราวางป้อมสอยดักไว้ครับ กันโดนคนบินบกนะฮะ ป้อมสอยไป ตอนนี้เป็นช่วงฟาร์มคุณผู้ชม ขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะเพื่อความปลอดภัยครับ ขอฟาร์มกันหน่อยฮะ เก็บมาลูก โอ้โห ไม่ได้บ้างเลย อะไรกันครับเนี่ย อุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลฮะ ไม่ได้อะไรเลยครับ
Unit ready. Unit ready.
นี้กลางขึ้นมา ฐานแม่ผมกลางไปแล้วสี่ โอเคอยู่ ให้คนบินไปออกข้างหลังบ้านเลย เยี่ยม เก็บมาน้อง ป้อมต่อยข้างหลังด้วย นี่ก็เก็บมา อู้ นี่แหละที่ต้องการเลย อีหนู แหม รอตั้งนานนะ หนึ่งยศมานี่ ไปเก็บต่อ เก็บต่อไปเก็บต่อ นี่ออกไปเอามาสิลูก เอามาลูก อ่า ป้อมสอยเสริมเข้าไปเรื่อยๆครับ ป้อมสอยเยอะนี่ เวลาคนบินเข้ามานี่ ช่วยได้เยอะนะคุณผู้ชม มันจะป้องกันได้เป็นอย่างดีเลย สอยล่วงเร็วมาก แต่เราต้องระวังสปายด้วยนะ <laughs> ถ้าโดนตัดไฟนี่ก็คือจบเหมือนกันนะ ต้องระวังอย่างดีเหมือนกันนะ ฐานแรกนี่ไม่ใช้ผมเอาออกไปเลย นี่มานี่ถอยมานี่ พิซึมนี่รถถังนี่ทุกชนิดเลยครับ เวลาเราจะจอดแคมป์นี่เราต้องตั้งหลักให้ดีนะคุณผู้ชม ต้องหันหน้าให้มันแบบพร้อมยิงเสมอ ถ้าเราจอดหันหลังนี่เราจะเสียเปรียบเขานะ เวลาปะทะกันนะ ต้องหันกระบอกปืนไปทางที่เราที่คิดว่าเขาจะมาครับ เวลาเข้าระยะมันจะได้ยิงได้ทันทีไม่ต้องมัวหมุนอยู่ จะทำให้เราได้เปรียบมากขึ้น เราได้ยินเสียงสวรรค์แล้วใช่ไหม เสียงสวรรค์จากใครคุณรู้ไหม อันนี้ขายออกไปได้ไหม มานี่ เติมไปอีก โอ้ยมานั่งแคมป์ข้างบ้านเรา ไอ้หนู เกินไปละ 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 เกินไปละไอ้น้อง มันจะมากไปละ เอาคนบินไปเล่นก่อนไหมล่ะ ไปเอาคนบินไปเล่นก่อนไหมล่ะ หืมหมดอย่างมึงอ่ะ แหมบางอาจมานั่งข้างบ้าน มันเกินไปหัวหน้า ทำอะไรใจเย็นๆนะฮะ ถอยกูอีก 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 นี่เราโดนโซเวียตปิดล้อมแล้วเนี่ย โดนโซเวียตประกบซ้ายขวาคุณผู้ชม ด้านบนนี่สองสัญชาตินะฮะ ผมจะใช้เป็นการเดียน จี ไอ เว้ย มารับคีรอฟ นี่ขายออกไป ออกไป ป้อมสอยอีก โอ้ข้างบนมันได้ยศว่ะ ข้างบนได้ยศ ได้ยศอ่ะเพื่อน ได้ยศอ่ะเพื่อน หืม กูยิงกูยิงกู ยิงกู โอ้ยิงกูยิงกู ใจเย็นไอ้หนู ไปขึ้นรถ โอ้อย่าไปเข้าระยะยิงของมันเดี๋ยวมากันแล้ว ด่วนเลย รถสอยก่อนนะ พอเทสไม่ทันแล้ว ก็มาแล้วฮะ มานี่ คันไหนขึ้นแล้วมานี่ โอ้มีฟอร์เทสแค่สองคันคลิกหายแล้ว ชิกหายแล้ว ชิกหายแล้ว
Base is under attack.
ชิกหายแล้ว ขึ้นด่วนนะครับ ขึ้นด่วน ขึ้นด่วนนะครับ คันไหนพร้อมแล้วมาสอยด่วนนะ พร้อมแล้วมาสอยด่วน โอ้โห โอ้โห วุ่นวาย <laughs> มัวแต่จะพิถีพิถันนะคุณผู้ชม ตอนนี้กระดงกระเดียนอะไรเนี่ยออกมาคือตัวเปล่าคือนั่งไปเลยฮะ สอยก่อนนะ เดี๋ยวค่อยขึ้นรถทีหลังนะฮะ โอ้แม่งมันรีบเกิน มีธุระเหรอคุณพี่ โอ้โห บุกมาขนาดนี้ มีธุระทำไมไม่ทำให้เสร็จก่อน อุ้ย มา มา พร้อมแล้ว ภาคพื้นนี่ไม่ได้แดกพี่หรอกน้อง ถ้าน้องจะมาน้องต้องเอาอากาศมา โอ้โห เห็นข้างหน้าไหมคุณผู้ชม เอ่อ ฐานแรกครับ โวยแล้ว นิวเคลียร์จะมาว่ะ นิวเคลียร์ โอ้ มากันแล้ว โวยแล้ว ถอยด่วน พวกนี้ขึ้น fortress ไปก่อนนะครับ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน ลงแร่แล้วก็ โอ้ย หนีเร็วลูก หนีลูก เดี๋ยวฐานแร่แตกลูก อันนี้ฐานเครื่องบิน แล้วก็ Battle Lab ฮะ fortress เต็มแล้วเหรอ โอ้ fortress เต็มแล้วเหรอ ดีนะ หน้าบ้านมันดูดนิวเคลียร์ไว้ให้คุณผู้ชม ถือว่ายังดี ถือว่ายังดี ยังรอดอยู่ นี่ออกไปข้างนอกนี่ไป จี ไอ เราไม่เอาฮะเกะกะ จี ไอ นี่มันมาจากการที่ฐานแตกนะฮะ เราไม่ต้องการเขาครับ เราไม่ต้องการหน่วยทหารราบเลยครับตอนนี้
Unit lost. New construction options. Unit lost.
สามบั้ง นี้หลบไปสิ สามบั้งมาตั้งลำตรงนี้ นี่ เตรียมพร้อมสู้ครับ บั้งเดียวมานี่ ตรงไหนได้ ตรงไหนได้ ข้างในได้ ข้างในได้ นี้หลบไปครับ อุ้ย โดนนิวเคลียร์แตกเขาโดน chopper camp แหม นิดหน่อยไปซะแล้ว อะไรอะใจอ่อนชะมัดเลย คนอะไรใจน้อยอะ ทำไมใจน้อยจังเลยฮะ มาดิมาดิ คิดว่ากลัวเหรอ หืมคิดว่ากลัวเหรอ มีสองอย่างคิดว่ากลัวเหรอกูปิดก่อน <laughs> กูไม่เห็นบ้านกูหรอก ไม่เห็นหรอกเพื่อนไม่เห็นหรอก มาน้องโอ้ยคีรอบมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ยแล้ว โอ้นิวเคลียร์มาด้วย ยิงทิ้งโอ้โหไม่ทันอือหือแม่งซัดกูเลย ซัดกูเลย ไปเร็ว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 รถสอยมาสิวะ มัวทำอะไรอยู่ อย่าวางนะอย่าวางนะอย่าวางนะโอ้โหไม่ทันอีก อือหือ ยิงทิ้งไปก่อน มาไอ้หนูมา โอ้เอาคนบินเข้ามาด้วยแม่งโหด จะเอาถึงตุยฮะ จะเอาถึงตุย เราต้องเอาคนบินมารับ damage คนบินเขานะครับไม่งั้นเขาจะตอดพิซึมเราหมดเลยคุณผู้ชม คีรอบไม่น่ากลัวหรอก ไม่น่ากลัวหรอกเพื่อนคีรอบมึงอ่ะเอาดิหมดแล้วมึงอ่ะ เอาดิยังไงยังไง ยังไงไอ้หนูยังไง อะไรวนไปไหนเพื่อน ล่วงหมดนั่นน่ะล่วงหมดนั่นน่ะ control อย่างนั้นน่ะโอ้ เอาป้อมสอยไปกินเดี๋ยวเอาไป หน่อยแน่ บังอาจครับ ใจร้อนเกินไปแล้ว โอ้คีรอบชุดที่สอง คีรอบชุดที่สองครับ มาน้อง เอาเหรอ ไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูหรอกตาเนี้ยไม่ได้แดกกูหรอก กูไม่ให้วางกูไม่ให้วาง ทำอะไรเพื่อนเอาเอาเอา แม่งวางโดนตัวเองว่ะ โดนซะบ้างฮะคุณผู้ชมโดนซะบ้างเอ้ามันโดนเข้าอีล็อกเข้าบ้านมันว่ะ อีแดงบุกเข้าบ้านมันเว้ย เป็นไงไอ้หนู ชอบใช้คีรอบนิวเคลียร์เหรอเพื่อน <laughs> ไปเลย มึงไม่ฟังกูพูดให้จบก่อนวะโธ่แหมมึงรีบไปไหนเนี่ย บอกแล้วมีธุระที่หลังอย่ามา แดงยังไงแดง ยังไงเนี่ย แดงหรือสีอะไรเนี่ย เราเรียกมันไอคีรอบกันแล้วกัน <laughs> ไม่รู้สีอะไร ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยล่วงนะล่วงเป็นฝนนั่นน่ะล่วงเป็นฝนนั่นน่ะ เอาหมดหมด <laughs> อะไรวะพวกนี้นี่มันรีบบุกไปไหนวะ เออไม่ได้พร้อมเลยนะแต่จะมาบุกนะฮะคุณผู้ชม ไม่อยากจะว่าเลยนะยังไม่พร้อมเลยนายบุกเราแล้วอ่ะ คุณนายใจร้อนเกินไปอ่ะเพื่อน โอ้ย ใจร้อนไปมันมีแต่ข้อเสียนะเพื่อนรู้เปล่า เพื่อนรู้หรือเปล่าเต็มยังเนี่ยมีคันนี้อีก เต็มหมดแล้วเหรอโอ้ยังมีไอ้นี่อีก ปึ๊บเข้าคันนี้ ไป อ่ามารอบนี้กูพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว คันไหนยังไม่เต็มอะ อ่าคันนั้น โอเคเต็มหมดแล้ว โอเค เรียบร้อยเพื่อนจะมาก็มาเลยพร้อมบวกอ่ะ พร้อมบวกอ่ะขอบอก ขอบอกว่าพี่พร้อมบวกฮะ ฐานคนเพิ่มขึ้นมาครับ ฐานคนเพิ่มขึ้นมา นี่ครับสามบ้างจอดตรงนี้เหมือนเดิมครับบอกแล้วต้องตั้งลำให้ดีครับต้องพร้อมยิงเสมอนะฮะ เราต้องพร้อมลั่นไกอยู่เสมอครับ ฐานคนอีก คนบินนี่เพิ่มเรื่อยๆเลยครับ อย่าได้หยุดออกเชียวเงินเรามีสามแสนกว่าไม่มีอะไรต้องห่วงครับเรื่องเงินเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวกูจะกดดัน ผมจะกดดันให้มันยอมแพ้ไปเองคุณผู้ชม หน่อยแน่บางอาจสร้างป้อมมาตรงนั้นเหรอเพื่อน ได้เลย เจอกันหน่อยไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเพื่อนเอาไหมล่ะอะไรคีรอฟมาทำไม มาทำไมคีรอฟมาทำไม ไม่เอานะอย่าใจร้อนเพื่อน chopper นั่ง chopper นั่งอ๋อ chopper นั่ง Fortress มาลูกขยับมารับหน่อยแน่บังอาจเลี้ยวบังอาจเลี้ยว มองคนบินไปแดกแล้วมึงเลี้ยวกลับอ่ะเพื่อนเลี้ยวกลับใช่ไหม เลี้ยวกลับต้องโดนนะมึงเก็บ chopper มึงนี่ตัวอันตรายมันชอบหลอยเวลาเราเผลอนะ chopper บอกให้ ไม่ได้แดกผมง่ายๆหรอกผมบอกเลย เดี๋ยวมึงเจอกูกดดันแน่ จะกดดันให้มิดเลย อ่า เพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆไม่หนู
Construction complete. Unit ready.
อืมเอารถสอยมาเหรอ ได้เลย รถสอยอ่ะเพื่อน รถสอยอ่ะเพื่อน รถสอยมึงหมดแล้ว
Unit lost. Building.
เอารถสอยมากันคนบินรถสอยหมดแล้วเพื่อนยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเอาไงเนี่ยฮะเอาไงเอายังไงยังไงเพื่อนยังไง chopper มาทำไมอ่ะกูไม่สนมึงหรอกกูไม่สนมึงหรอกมาดิมึงนั่งดิมึงนั่งดิเออนั่งนั่งนั่งแจม <laughs> กูจะไถเตียนเลยมึงวะนั่งอ่ะเพื่อนนั่งผิดบ้านแล้วนั่งผิดบ้านแล้วไม่รู้ซะแล้วกูนี่นักไถ chopper กูบอกให้นี่นักไถ chopper นะไม่ต้องห่วงไอ้หนูต่อไปต่อไปกดดันไปให้มันถอยไปเรื่อยๆครับให้มันถอยไปเรื่อยๆฮะอะไรเอาป้อมมาอีกแล้วโอ้โหมีสองช่องเหรอเพื่อนมีสองช่องแล้วไงคิดว่าน่ากลัวเหรอสองช่องก็ล่วงได้เพื่อนนี่ไงป้อมสอยกูมาแล้วเอาดิเอาดิเอาไงยังมีเวลายังมีเวลากูยิงฐานมึงได้อีกโอ้ยโอ้ยเล่นนิวเคลียร์เล่นโหดเล่นโหดเล่นนิวเคลียร์เอาเอาเอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว <laughs> ล่วงล่วง <laughs> บอกแล้วกดดันเรื่อยๆนะคุณผู้ชมไม่ต้องรีบกดดันเรื่อยๆรีบไปไหนอะเวลาเล่นเกมเราต้องหาเวลาว่างมาเล่นนะอย่าไปเล่นตอนไม่มีเวลาค่อยๆกดดันไปค่อยๆกดดันมาอีกแล้ว chopper มึงมาอีกแล้วกูไม่ให้ต่อไม่ให้ต่อเก็บไปให้หมดนะเอาดิเอาดิเอาดิเอาตั้งนิวเคลียร์ให้ใครอะตั้งให้ใครอะ <laughs> ล่วงไปดิมึงเอานั่งกูบอกแล้วกูนักไถ chopper มามาหมดดิเพื่อนหมด <laughs> มาเท่าไหร่ก็หมดอะ chopper มึงอะกูบอกเลยกูบอกแล้วนักไถ chopper กูทำธุรกิจไถ chopper เป็นหลักอะเอาไงเพื่อนนี่ต่อออกมาเรื่อยๆแล้วนะเอานะล่นกลับไปล่นกลับไป <laughs> ล่นไปกูต่อเรื่อยๆนะเอานะว้าไม่มาไล่เหรอเพื่อนไม่มาไล่เหรอไม่มาไล่โดนกดดันอีกนะโอ้ยต่อไปตั้งหลักต่อไปตั้งหลักไม่ป้อมสอยครับมากูบวกตรงนี้มามึงจะตั้งหลักตรงนี้ไม่ได้เพื่อนห้ามห้ามอยู่แถวนี้ห้ามอยู่ไม่ให้อยู่มีคีรอฟทำไมไม่ดัน ทำไมไม่ดัน เอาไง เอาไง โอ้เอาคนบินมาด้วย เอาคนบินมาด้วย กูถอย กูถอย มา โอ้ จะออกมาสู้ จะออกมาสู้เหรอฮะ มาเนี่ยฮะ ป้อมสอยเรื่อยๆ คีรอบล่วงจะหมดแล้วเพื่อน ยังไง ยังไง ผมมีอะไรเนี่ย สอยกูทำไม สอยกูทำไม สอยทำไม อย่าสอยกู ส่งคนบินมาล่วงหมดนะเองอะเห็นปะเนี่ย เองเห็นปะเนี่ย เนี่ยกูแคมป์อยู่เนี่ย เห็นปะเนี่ย มาดิ เอาดิ Prism แล้วยังไงอะมีตัวรับ damage แล้วยังไงอะเอาแตกหมด Prism มึงแตกหมด <laughs> กี่รอบหมดแล้วเพื่อน ยอมไหมยัง กดดันนะ กดดันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องยอมแน่ เดี๋ยวต้องยอมแพ้เพื่อน ยอมแพ้เท่านั้นถึงจะรอด เออ โอ้โห ยอมเร็วจังวะ มันหัวเราะสีเขียวทำไมอ่ะ สงสัยอ๋อ สีเขียวจะไปเอา spy เขาเนี่ยโอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย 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 โอ้ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ อะไรของคุณเนี่ย สีเขียว โอ้ อยู่ๆก็พรวดพลาดออกมาจะมาเอา spy กันโต้งๆอย่างนี้ได้ไงฮะ ให้มันมีชั้นเชิงหน่อย โอ้ fortress นี่มันนัก fortress เหรอเนี่ย โก รีบไปไหนล่ะ นี่รับตรงนี้ก็พอแล้ว ให้มันรู้ อ่ะอ่ะอ่ะจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ ขึ้นมาเสริมอะ เขาจะเอาอะเขาจะเอา เขาจะเอา เอาเหรอเพื่อน อืมหมูคนบิน คนบิน อะไรครับนี่ อะไรครับนี่ เอาถอยเข้าบ้านนี่รออะไร เสริมป้อมถอยไปฮะ อะไรล่วงหมดนะล่วงหมดนะ เอาไอ้เลวที่ตัดไฟกู <laughs> แม่งตัดไฟผมอะคุณผู้ชม มามามึงตัดไฟเหรอได้เพื่อนได้ได้ เอาดิ เอาดิมึงตัดไฟเหรอเพื่อน โอ้โห นี่มันนัก fortress ชัดๆนะแม่งอย่างเยอะ โอ้โห fortress มันประมาณยี่สิบสามสิบคันนะคุณผู้ชม แล้วยังไงฮะ ผมมีคนบินนะคุณ ผมมีคนบิน คนบินคุณเดินได้ยังไง <laughs> แก๊สหมดนะ แก๊สหมดอ่ะเพื่อน แก๊สหมดไหมไม่รู้แต่ fortress หมดแล้วอะโอ้โห ไปแล้วแหละ โอ้โห ยังไม่ทันหมัดเลย